ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันจันทร์ สัปดาห์ที่สามสิบ นักบุญเปาโลเขียนไปหาชาวเอเฟซัสในจดหมายของท่านมีใจความว่า พี่น้องจงมีใจโอบอ้อมอารีมีเมตตาต่อกัน ให้อภัยกันดังที่พระเจ้าทรงให้อภัยแก่ท่านในองค์พระคริสต์เจ้าเถิด อันนี้ข้อความเหล่านี้เป็นข้อความที่สร้างสันติให้แก่คนที่ปฏิบัติ คนที่มีใจโอบอ้อมอารีนั้นก็มีสันติในจิตใจ คนที่มีความเมตตาในเวลาที่มีปัญหามาเนี่ย ก็เป็นคนที่สงบสุข คนที่ให้อภัย แก่คนที่ทำความผิดมาแล้วเนี่ย ใจของเขาก็สงบ เพราะว่าเขาเลียนแบบอย่างพระคริสต์เจ้าและก็ได้รับ ได้รับความช่วยเหลือจากพระองค์เช่นกัน ฉะนั้น เราจึงเห็นว่า พระวาจาของพระเป็นเจ้าเนี่ยเราก็จะต้องนำไปปฏิบัติ นะคือมีใจอบอ้อมอารีมีเมตตาและก็มีอภัยอยู่เสมอในชีวิต มีสตรีผู้หนึ่งที่ นอกจากจะเป็นม่ายแล้วก็ยังวันหนึ่งก็เสียลูกสาวไป ลูกสาวถูกฆ่าตาย แล้วก็ตำรวจก็ไปจับ ค้นหาอยู่ไม่นานก็จับได้ แล้วก็เขาถูกตัดสิน จำคุกตลอดชีวิต คุณนานาเนี่ย เวลาที่เกิดเรื่องใหม่ๆเขาก็บอกว่าในชีวิตฉันเนี่ยฉันจะไม่ลืมฉันจะไม่ให้อภัยเด็ดขาด เพราะว่านี่เป็นฆ่าลูกสาวคนเดียวของฉัน ทำให้ฉันเนี่ยเคว้งคว้างโดดเดี่ยวได้เลยตอนนี้อืม ฉะนั้น การสะสมความแค้นก็ดีความขมขื่นนี่ก็ดี มันทำลาย สันติในจิตใจของเขา ของผู้หญิงคนนี้ทั้งจิตใจและก็ทั้งหัวใจของเขาด้วยเนี่ย วันหนึ่งเขามาเปิดพระวรสารเหมือนกับพี่น้องหลายคนไม่ได้เปิดมานานเนี่ยแต่ผู้หญิงคนนี้เขามาเปิดแล้วก็บอกว่าเอาละไหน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 ก็ไหนไหนอยากจะอ่านดูซิว่าพระเยซูเจ้าพูดเรื่องนี้อย่างไร พระองค์บอกว่าจงรักแม้กระทั่งศัตรูของคุณ ที่นั่นแหละและเวลานั้นแหละ เขาก็เข้าใจทันทีว่าพระเยซูเจ้าสอนทางแห่งสันติ แห่งความสงบสุขแก่จิตใจของเขา เขาก็เลย เขียน จดหมาย ที่จะให้อภัย คนที่ทำร้ายคนที่ฆ่าลูกสาวเขาเนี่ยแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ ตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมา เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างสิ้นเชิง เคยอยู่แบบ โกรธแค้น หน้าตาดูไม่ได้เลยแต่ละวันนี้เป็นวันแห่งความทุกข์นอนก็ไม่หลับ กินก็ไม่ได้ หัวเราะก็ไม่ดัง ไม่อยากจะไปไหนเลยวันนั้นตั้งแต่เขียนจดหมายมาแล้ว เขา ก็ มีจิตใจ ที่สงบ ส่วนคนที่เป็นฆาตกรนั้น ก็เป็นคนที่ไม่มีความสงบเช่นกันเพราะ เขาทำผิดมาแล้วเนี่ย เขารู้อยู่ว่ามันเป็นความผิดที่ร้ายกาจนอกจากทำร้ายคนอื่นแล้วยังทำร้ายจิตทำร้ายชีวิตชีวิตหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าในเมื่อ คนที่โกรธแค้นเขาก็คือแม่ของเด็กผู้หญิงคนนี้โกรธแค้นเขาอยู่เนี่ยเขาก็เชื่อมั่นว่าพระเป็นเจ้าไม่มีทางที่จะให้อภัยได้ ฉะนั้นในวันนั้นเมื่อรับจดหมายไปแล้วเขารู้สึกว่า แม่ จดหมายที่บอกว่าฉันให้อภัยแก่เธอแล้ว แล้วก็ต่อไปนี้ ก็ขอให้เธออยู่ในความสงบ เขาก็เลยรู้ว่าในเมื่อผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นแม่เนี่ยให้อภัยไปแล้วพระเป็นเจ้าก็คงจะให้อภัยเช่นกัน ดูที่กิจกรรมที่เขาได้ทำของคือการให้อภัยเนี่ย ทำให้ ความขมขื่นของเขาเนี่ยสลายไป แล้วก็ ตั้งแต่นั้นมาเขามีความสงบสุขไม่ต้องกินยาแก้ปวด ไม่ต้องกินยานอนหลับ และไม่ต้องหลบหลบหลีกหลีกคนอื่นเพราะเขาอยู่ในแสงสว่างอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นถ้าพวกเราอยากจะได้ความสงบพี่น้องเราจะต้องให้อภัยแก่คนอื่น ไม่ขาดทุน ได้กำไรด้วยซ้ำไป ส่วนในพระวรสารวันนี้ พวกเราก็มีอาหารฝ่ายจิต รอที่จะ ให้พวกเรานำไปย่อย แล้วก็ เลือกปฏิบัตินะครับว่าเราจะปฏิบัติตามพระเยซูเจ้าต้องการ หรือเราจะทำตามใจของตนเอง เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงสั่งสอนอยู่ในศาลาธรรมแห่งหนึ่งในวันสะบาโต สตรีคนหนึ่งถูกปีศาจสิงเจ็บป่วยมาสิบแปดปีแล้วหลังค่อม ยืดตัวตรงไม่ได้เลย เมื่อพระเยซูเจ้าทอดพระเนตรเห็นจึงทรงเรียกนางเข้ามาตรัสว่าหญิงเอ๋ย เธอพ้นจากความพิการแล้ว พระองค์ทรงปกพระหัตถ์เหนือนางทันใดนั้นนางก็ยืดตัวตรงและถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า คราวนี้มีอะไรเกิดขึ้นพี่น้อง พวกหัวหน้าศาลธรรมรู้สึกขัดเคืองที่พระเยซูเจ้า รักษาคนป่วยในวันสะบาโต จึงกล่าวกับประชาชนว่า นี่ ทำงานหกวันวันที่เจ็ดนี่ก็รู้จัก อย่ามายุ่งเกี่ยวได้ไหมอย่ามาวุ่นวายกับวันที่เจ็ดได้ไหม คือตำหนิพระเยซูเจ้าแบบตีวัวกระทบคราดนะพี่น้อง พระพูดต่อหน้าพระองค์พระเยซูเจ้าบอกว่าเจ้าคนหน้าซื่อใจคด เจ้าแต่ละคนไม่ได้แก้โคหรือลาออกจากรางหญ้า พาไปกินน้ำในวันสะบาโตดอกหรือ หญิงผู้นี้เป็นบุตรหญิงของอับราฮัม ซึ่งซาตานล่ามไว้เป็นเวลาสิบแปดปีแล้ว ไม่สมควรที่จะถูกแก้จากพันธนาการนี้ในวันสะบาโตด้วยหรือ พี่น้องครับ ใน ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่เขาสร้างขึ้นมา มันมันเป็นการพูดคล้ายๆกับถากถางสังคมในปัจจุบันเนี่ย มีชื่อว่าประตูสวรรค์ และพูดถึง การฝัง หมา ที่ สุสานแห่งหนึ่ง ในประเทศอเมริกา โดยจัดหา ที่ที่แพงที่สุดหลุมแพงที่สุด ดอกไม้ก็แพงที่สุด ใครๆ ที่อยู่ในสังคมชั้นสูงเขาก็ชื่นชอบกัน แต่ว่า พวกเขา ไม่ตระหนักว่า อยู่ที่อเมริกาในช่วงนั้น ก็เป็นช่วงที่คนกำลังอดอยาก ปากหมอง ไม่มีที่อยู่อาศัยอยู่ในกระต๊อบ หลังคาอยู่ใต้สังกะสี แล้วก็ มีหนูวิ่งขวักไขว่ เงินทองจะกินแต่ละบาทก็ไม่มี แต่ไอ้เจ้าคนนี้ไปฝัง หมาของเขาไว้ในหลุมศพ แล้วก็ทำทุกอย่างเป็นราคาแพง เราจึงเห็นว่าบางทีเรื่องที่เราอ่านจากพระคัมภีร์เมื่อกี้นี้ก็มีลักษณะคล้ายๆกัน เราจะต้องเข้าใจ เนื้อหาของ ของบทที่เราอ่านนะครับ ว่า เราจะต้องรู้ ภูมิหลัง ในด้านศาสนา ก็คือว่าในสมัยของพระเยซูเจ้านั้น ฟาริสี จะรักษา คนป่วยในวันสะบาโตไม่ได้ถือว่ามันเป็นงาน นะครับวัน วันสะบาโตนั้นถ้าใครทำการรักษาก็ถือว่าเป็นงานและเมื่อเป็นงานก็เป็นบาป ยกเว้นว่าจะมี เหตุการณ์ที่เป็นเรื่องเป็นเรื่องตายก็คือ มีใครคนหนึ่งที่ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาต้องรักษานั้นเขาอนุมัติได้ แต่นี้เขาไม่ยอม ว่าพระเยซูเจ้ารักษา ผู้หญิงคนนี้ที่หลังค่อมอยู่สิบแปดปีเนี่ย มันเป็น ความคิดที่แคบมากพี่น้อง พวกเขา ไม่มีเหตุผลเลย เพราะ เวลาที่เขาทำสิ่งหนึ่ง เขาก็หาเหตุผลสำหรับตนเอง อย่างเช่นว่าถ้าวัวหรือลาของเขาตกไปในในบ่อเนี่ยเขาจะรีบดึงมันขึ้นมาเลย คือให้หลุดพ้นจากสภาพ ที่ อันตราย แล้วในพระคัมภีร์ก็พูดคำนี้ว่าพระเยซูเจ้าดึงผู้หญิงคนนี้ออกจากสภาพอันตราย ที่เขาทนมาสิบแปดปี ดังนั้นการที่ฟาริสี ตีบทต่างๆเข้าข้างตนเองนี่นะครับก็ไม่มีเหตุผลอะไรเลย แล้วก็ เขามองเห็นคนเนี่ย บางทีอาจจะน้อยกว่าสัตว์เสียด้วยซ้ำไป ในฐานะที่เราเป็นคริสตังพี่น้อง เรามีหน้าที่นะครับ ในการที่จะช่วยใครต่อใครก็ได้ ให้หลุดพ้นจากสภาพที่น่าสงสารแม้กระทั่งวันอาทิตย์ ฉะนั้นก็ มีบางคนอาจจะถามคุณพ่อวันอาทิตย์เนี่ย เนื่องจากแม่ป่วยอยู่ที่บ้านเนี่ยจะต้องไปแก้บาปไหมไม่ต้องแก้นะครับ เพียงแต่อยู่ในที่บ้านแล้วก็สวดภาวนาให้แก่แม่และสวดภาวนาให้คนอื่นด้วย ฉะนั้นเราไม่ถือกฎเกณฑ์ตามอักษรถือถือตามจิตอารมณ์ ก็ขอพระเป็นเจ้า ผู้ซึ่งรักษาผู้หญิงคนหนึ่งที่ เจ็บป่วยมาสิบแปดปีเนี่ยได้รักษาโรคภัยไข้เจ็บของสังคมของเรา เป็นต้นตัวเราแต่ละคนนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์